สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอด ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแนวทางการรักษาความดันโลหิตสูงในปี 2025 นะครับ ตามแนวทางของคุณหมอโรคหัวใจของอเมริกานะครับ ที่เพิ่งลงตีพิมพ์ในปีนี้เองนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังครับ ถ้าเกิดเราถามคุณหมอหลายคนเนี่ยว่าโรคอะไรเป็นฆาตกรเงียบที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เสียชีวิตได้มากนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคำตอบก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เพราะโรคนี้เนี่ยสัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ เรื่องของโรคตานะครับ แล้วก็เรื่องของโรคไต พวกนี้เนี่ยมันเกิดได้จากความดันโลหิตสูงนะครับ โรคนี้ก็เลยมีการปรับแนวทางการรักษามาเรื่อยมานะครับ จนในปี 2025 นี้เองนะครับ ที่มีการปรับใหม่เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคำนิยามเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเลขสำคัญก็คือ 140 90 ใช่ไหมครับ ตัวบน 140 ตัวล่าง 90 ถ้าเกินค่านี้ก็คือความดันโลหิตสูง แต่มาแนวทางฉบับนี้นะครับ ได้ปรับใหม่ เอาเป็นว่าถ้าตัวบนเกิน 130 ขึ้นมา ตัวล่างเกิน 80 ขึ้นมา ถือว่ามีความดันโลหิตสูงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาโดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็คือจะให้ความดันเนี่ยน้อยกว่า 130 80 นะครับ เขาก็มีการแบ่งระดับของความรุนแรงความดันนะครับ ซึ่งในเรื่องของความดันเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นบทความสำหรับคนที่อาจจะไม่อยากฟังผมพูดนะ แต่ก็อ่านบทความ ผมทำเป็น 17 บทความไว้นะครับ จะลงทุกเที่ยงตั้งแต่ วันที่ 15 ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมด 17 ตอนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูได้นะครับ คราวนี้ในเรื่องของความดันเนี่ยเขาได้กำหนดไว้ว่าถ้าความดันตัวบนน้อยกว่า 120 ตัวล่างน้อยกว่า 80 เนี่ย อันนี้คือปกตินะครับ ถ้าเกิดความดันอยู่ในช่วง 120 ขึ้นมาถึง 129 นะครับ ตัวล่างยังน้อยกว่า 80 อันนี้เริ่มจะมีความดันสูงแล้วนะครับ ต้องปรับพฤติกรรม เพราะเรามีโอกาสที่อาจจะแย่กว่าเดิมได้ หรือเป็นโรคความดันสูงได้ในอนาคตนะครับ กลุ่มนี้ต้องปรับพฤติกรรม แต่ถ้าความดันอยู่ในช่วง 130 ถึง 139 นะครับ หรือตัวล่าง 80 ถึง 89 อันนี้ถือเป็นความดันโลหิตสูงระยะที่ 1 นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยบางคนก็จะให้เริ่มยาลดความดันเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคไต หรือเบาหวานนะครับ เราจะคุมให้น้อยกว่า 130 80 แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีความดันเนี่ยสูงเกิน 140 90 ไปนะครับ อันนี้ถือเป็นความดันโลหิตสูงระยะที่ 2 แล้วนะครับกลุ่มนี้ก็คือจะเริ่มยาเลยนะครับ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการปรับแนวทางการรักษาใหม่นะครับ แล้วก็คำจำกัดความใหม่นะครับ ในปี 2025 นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราพบว่าในแนวทางเนี่ยยังแนะนำให้เราวัดความดันเองที่บ้านนะครับ เพราะการวัดความดันเองที่บ้านเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถรู้ค่าความดันได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ป้องกันคนที่เวลามาโรงพยาบาลเนี่ยเราจะตื่นเต้นนะครับ เห็นคุณหมอเห็นคุณพยาบาลนะครับ ใส่ชุดขาวๆ เห็นคนป่วยเต็มโรงพยาบาลไปหมดเนี่ย แล้วบางทีเราเครียดใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ความดันเนี่ยขึ้นสูงผิดปกติได้ดังนั้นแนวทางฉบับนี้ก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยวัดความดันที่บ้านด้วยนะครับ ก็จะได้รู้ค่าความดันของตัวเอง แล้วก็สามารถปรับพฤติกรรมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ในแนวทางนอกจากพูดถึงคำจำกัดความใหม่ของความดันสูงแล้วนะครับ เรื่องของการรักษาแล้ว เขาก็จะแนะนำว่ายาที่เราใช้รักษาเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ การกินยาหลายชนิดรวมกันใน 1 เม็ดเนี่ย เช่นมีเนื้อยา 2 ชนิดอยู่ใน 1 เม็ดเนี่ยก็จะดีกว่าการกินแยกอย่างละเม็ดนะครับ เพราะว่าจะช่วยเพิ่ม ทำให้เราเนี่ยอยากกินยามากขึ้นนะครับ แล้วก็ลืมน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราต้องกินยาความดัน 4-5 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กินเช้าเย็นเนี่ยบางทีเราลืมใช่ไหมครับ หรือบางทีเรารู้สึกว่ายาเยอะไม่อยากทาน คำแนะนำเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยการใช้ยาแบบชนิดที่เราเรียกว่า combination pill เนี่ยก็จะดีกว่าการที่เราเป็นยาแต่ละชนิดมาแยกๆกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ยามารวมชนิดกันไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราต้องไปปรับขนาดยาในคนไข้อาจจะเป็นโรคไตอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำได้ลำบากนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในแนวทางนี้นอกจากจะพูดถึงเรื่องของการใช้ยาเม็ดรวมแล้วนะครับ ก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของ การที่เราเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้อุปกรณ์วัดความดันที่เป็นแบบสมาร์ทวอชนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมีไปซื้อนาฬิกาที่มันสามารถวัดออกซิเจนได้ วัดความเต้นหัวใจได้ แล้วก็วัดความดันได้ด้วยนะครับ ในแนวทางฉบับนี้บอกว่าอุปกรณ์สมาร์ทวอชทั้งหมดถือว่ายังไม่เป็นมาตรฐานนะครับ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นการ ผ้าพันรัดรอบแขนนะครับ แล้วก็วัดความดันด้วยวิธีทางมาตรฐานเนี่ย อันนี้ถึงจะดีที่สุดนะครับ เรายังไม่ได้แนะนำให้ใช้ตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่มาวัดความดันเรานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติใครมีนาฬิกาตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย สมมติว่ามันวัดได้ผิดปกติเนี่ย ก็ต้องไปยืนยันกับเครื่องวัดความดันมาตรฐานอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อที่ให้เรารู้ว่าความดันของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในแนวทางนะครับ ก็จะแนะนำเลยนะครับว่าให้เราทุกคนเนี่ยควรจะความดันน้อยกว่า 130/80 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวความดันตัวใหม่ที่เป็นเกณฑ์ที่เราเอามาใช้รักษาคนที่เป็นความดันสูงในปัจจุบันนี้นะครับ ตามแนวทางของ American Heart นะครับในปี 2025 ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ